คำถามก็คือ จะมีพระเกจิหรือหลวงพ่ออะไรที่ไปเก่าเท่าพระ แถวบนไหม คำตอบคือไม่มีเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ถ้าเราไปเจอพระเนื้อแบบแถวบนเนี่ย แปลงร่างเป็นพิมพ์กลุ่อะไรก็แท้เลย นึกออกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเราไปเจอ นางพญา ไม่ต้องไปกลัวพระแพงไม่ต้องไปกลัวพระหลักเอาว่าเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเป็นนะ กูว่ากระชายแท้ไหมล่ะ ถ้าเป็นพระถูกๆแท้ไหมก็แค่นั้น นะ เห็นไหม นี่ เนื้อเขารุ่นราวคราวเดียวกัน อายุมากกว่า400 ปี ตำหนิพิมพ์ไม่ต้องไปสนใจ เอาว่าเก่าคือแท้จะเป็นกุไหนอีกเรื่องหนึ่ง จัดทุกยุคมาศึกษาหน่อย วิธีการศึกษาแบบนี้จะทำให้ดูพระเป็นเร็ว นะครับ ไปเอาเซต ที่แบบว่าทุกยุคไปนั่งส่องที่บ้าน อย่างเงี้ยจะเป็นเร็วแน่นอนทำไมผมจึง มีพระอยู่หน้าโต๊ะเยอะ เพราะเวลาคุณอยากรู้อะไรอ่ะ ผมได้หยิบมาให้คุณดูได้แบบเนี้ย นะฮะการจะเก่งจากการดูคือต้องดูให้เยอะ เห็นป่ะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกอ่ะก็ต้องไปส่องนกเห็นนกให้หลากหลาย ชนิดหลากหลายพันธุ์ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนก็แล้วแต่ต้องเห็นให้เยอะทั้งนั้นครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
นี่แหละครับต้องบอกว่า ตอนนี้ยังไงอ่ะนะพระเครื่องอ่ะ เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่คน เริ่มใจเย็นละ เริ่มอยากจะหาข้อมูลศึกษาก่อนสะสมแล้ว นะวิธีการดูพระเป็นได้รับไปแล้ว ว่าแท้เก๊ แยกยังไง นะแยกที่ความเก่า นะครับแยกที่ร่องรอยของเครื่องมือการผลิตแต่ละยุค ผงพ่อสงวนไผ่พันมือแท้ดูยังไงคือพี่ต้องเคยเห็นแท้ก่อน ซื้อแท้มาดู นั่นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ พระเครื่องอ่ะ คำว่าดูยังไงอ่ะมันใช้หูฟังไม่ได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเข้าใจได้ว่าพ่อหงวนน่ะเป็นพระยุคปี20บวกลบ นะพี่ก็ต้องไปหาผง นะที่ยุคปี20บวกลบเทียบเคียงกับอะไรเทียบเคียงกับผงพ่อกวย เนี่ยก็จะได้คำตอบเทียบเคียงกับผงพ่อกวยเทียบเคียงกับผงพ่อแพรยุคต้นก็ได้คำตอบ นะครับ สวัสดีครับพี่หมูหวานเจี๊ยบ สวัสดีมีอะไรมาสอนครับอาจารย์โอ๊ตอ่ะอยากรู้เรื่องอะไรเอาเลยเข้าเรื่องเลย ชุบนิกเกิลมีถึงปีไหนปัจจุบันก็ยังมีได้ครับ เอาว่าเริ่มปีไหนง่ายกว่า นะครับ คำถามว่าถึงปีไหนอ่ะเป็นคำถามที่ผิดนะ ต้องถามว่าเริ่มปีไหน เราจะได้รู้ว่าก่อนนั้นมันไม่ค่อยมี เอาว่าเริ่มประมาณปีนะ2500 นิกเกิลเนี่ยเอาว่าเริ่มปี2500ง่ายไหม ก็เป็นว่าก่อนปี2500ไม่มี แต่ถามมีถึงปีไหนอะปัจจุบันก็ยังทำชุบนิกเกิลได้แต่มันก็จะเก่าใหม่ต่างกันตามอายุของพระ สวัสดีครับน้องชัยนะน้องชัยเบืองโอ่งชัยนบุรีหายดียังไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่จุนนะครับสวัสดีครับนะเสียนสอนนะ ยาท่านตู่มีสร้างชินเงินไหมครับอาจารย์ ส่วนมากเจอตะกั่วนะถ้าชินเงินน่าจะเป็นพระกุถ้าเป็นชินเงิน คำถามเริ่มดีละ คำถามเริ่มดีแล้วแอปเช็คพระพร้อมบอกและพร้อมให้ราคาไหมครับ พร้อมบอก เราอะให้ผลแท้เก๊ส่วนเรื่องราคาพี่ๆถ้ารู้ว่าแท้แล้วเนี่ยเราสามารถไป search ตามเว็บไซต์ต่างๆได้ครับ ถ้ารู้ว่าแท้แล้วเนี่ยการหาราคาไม่ยากละ จะส่งไปถามเซียนก็ได้ เพราะมั่นใจว่าพระเราแท้จะไป search ตามนะโซเชียลก็มีหลายที่ที่บอกราคา เปิดสอนดูพระอีกไหมเดี๋ยวปีนี้อาจจะจัดให้สักครั้งหนึ่งขอเป็นไปปลายปีแล้วกัน นะครับสวัสดีครับพี่ธนโชติ สวัสดีครับพี่ธนการ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหรือจะไปดูพระ ถ้าดูกันเป็นแล้ว นะแท้เก๊ดูได้แล้วไปเพิ่มประสบการณ์ในการรู้จักพระเครื่องกัน ใช่ไหม สวัสดีครับพี่วรพจน์ เป็นกำลังใจให้โอเคครับขอบคุณครับ ไป งั้นไปดูพระกัน พร้อมยัง นะ อยากจะให้ผมพาไปดูพระอะไรดีกว่า อยากจะให้ผมพาไปดูพระอะไรดีกว่า
อาจารย์บอก15 นาทีถึง
ดูพระเลยอยากชมพระหายากพระอะไรที่อยากชม สวัสดีครับพี่ธนเบศไป นะไปคุยเรื่องพระ กัน อันนี้ก็คือ
พระเนื้อดินครับอาจารย์
เนื้อดินก็เนื้อดินก็ไม่ได้พูดนานแล้วนะลำบากไอโออีก พร้อมโอเค ชุดพระเนื้อดินอยู่ไหนลูกต้องเป็นพระยุคพระกรุนู่นเลย มัน จะยาวไปเลยนะ นะครับ การดูพระโดยที่ไม่ต้องการดูพระของผมนะ ดูได้ทั่วประเทศโดยที่ไม่ต้อง จดจำว่าเป็นหลวงพ่ออะไร น้อยไปไหมลูกพระกรุ โอ้นี่มีปิดตาอยู่หนึ่งองค์ นะครับ อันนี้เราเรียกว่าพระอายุ500ปีขึ้นไป นี่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อน พระที่มีอายุ นะครับ เกิน400ปีขึ้นไป
เดี๋ยวได้ไปลง
นะครับเราต้องทำความเข้าใจว่าพระเนื้อดินเนี่ย มีสร้างมาเป็นพันปี แต่ถ้าเกิน400ปีขึ้นไปเนี่ย แน่นอนว่าพระเกจิ นะเนื้อดินของพระเกจิต่างจากพระกรุแน่นอน เพื่อนๆเริ่มเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเยอะๆดังนั้นเวลาดูพระที่เนี่ยหรือทุกอย่างอ่ะคุณใช้ความเก่าในการดู การลำบากอาจจะโอเดินไกลนิดนึง นะครับ เพื่อนๆว่าความเก่าต่างกันไหม เนี่ยอันนี้พระในช่วงปี70เห็นไหมช่วงปี70ก็จะมีอะไรบ้าง พระพ่วงวัดกก พระโหน่งของมาดัน ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ใช่ไหม พระโหน่งคอมาดันปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ถ้ายุคใหม่ ก็25 ศตวรรษ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆเริ่มเห็นภาพยัง เมื่อวานผมหยิบเนื้อดินหลวงพ่อสำเนียงไว้ไม่รู้วางไว้ไหน เอามีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจไหมลูกหรือไม่ก็นี่ไง พ่อลีวัดโสการาม อาจจะโอขน
ใช้ได้หรือเปล่า
ชุดสอนมาแล้วนี่ก็ชุดสอนผมก็มีไม่เยอะครับมีประมาณนี้ แต่ละอย่างนะชุดสอนก็มีไม่เยอะมีประมาณนี้ แจ๋วเลย เพราะของไผ่ลงวัว พระที่ไม่มีเก๊ทั้งหลายทั้งแหล่ครับ พวกแกเก็บพาโนหน้าเตะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ใครเก็บเนี่ย
ผมเนี่ย เก็บอยู่ที่เดียวกันจะได้หาง่าย
ผมนี่แหละ อ่ะมา เอาอันนี้ไปเก็บลูก นะครับเพื่อนๆเห็นไหมโน้ตอยากได้พระพวกสังกระจายมีไหม
สั่งกระจาย
สังกระจายทวา
นี่
อันนั้นไม่ใช่ อ่ะเพื่อนๆดู
โน้ต กล่องนู้น กล่องนู้นคือนู่น
อ่ะโอเค
นั่นแหละ
ไอ้เจ้าโอรู้คนเดียว นี่ครับ
อยากเก้าจริง
แบบเนี้ย เพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่า มากกว่า 400-500 ปีขึ้นไป เห็นไหม นี่ใช้ความเก่าในการแยก ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปเจอปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ก็ต้องเนื้อโซนนี้ ถ้าไปเจอ25 ศตวรรษ ก็ต้องเนื้อโซนนี้ ใช่ไหม เห็นไหมครับคราวนี้พอเวลาเราอยากจะดูพระสักองค์หนึ่ง เนี่ยเราอยากจะดูพระสักองค์หนึ่ง ขุนแผนเราก็หมดแล้วใช่ไหมโอ หมด
แขนหมด
เอางี้ เปิดกล่องนี้ให้โน้ตหน่อย เอาพระแพงเลย เอาพระ
บุญ
หลวงพ่อสำเนียงมาหน่อยมาลูกอ่ะเอาพระแพงไปเลย เริ่ม การดูพระจริงๆเขาดูกันแบบนี้ครับ เขาดูเก่าก่อน นี่เพื่อนๆดูนะ พอเพื่อนๆไปดูพระ เนี่ย อายุที่มากกว่า400 ปีขึ้นไป เห็นปะ ต่างกับพ่อปาน ต่างกันไกลไหม คำถามก็คือ จะมีพระเกจิหรือหลวงพ่ออะไรที่ไปเก่าเท่าพระ แถวบนไหม คำตอบคือไม่มีเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ถ้าเราไปเจอพระเนื้อแบบแถวบนเนี่ย แปลงร่างเป็นพิมพ์กลุอะไรก็แท้เลย นึกออกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเราไปเจอ นางพญา ไม่ต้องไปกลัวพระแพงไม่ต้องไปกลัวพระหลักเอาว่าเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเป็นนะ กูว่ากระชายแท้ไหมล่ะ ถ้าเป็นพระถูกๆแท้ไหมก็แค่นั้น นะ เห็นไหม นี่ เนื้อเขารุ่นราวคราวเดียวกัน อายุมากกว่า400 ปี ตำหนิพิมพ์ไม่ต้องไปสนใจ เอาว่าเก่าคือแท้จะเป็นกุไหนอีกเรื่องหนึ่ง แต่รู้ว่าเป็นพระพิมพ์นางพญาพิษโลก นะที่สร้างในยุคที่เขาเล่นกันแน่นอน ง่ายไหม นี่ครับเห็นป่ะพอเวลาเราส่องปุ๊บอันนี้เท่าอันนี้ไหม คนละเรื่องเลย นะอันนี้เท่าอันนี้ไหม นี่ เก่ากว่าเยอะ นะครับก็ อันนี้ เป็นนางพญา แท้ด้วยความเก่าสบายสบาย วันนี้ถ้าเราจะไปเจอพระ ปู่บุญ เนื้อเท่าไหนเนี่ยเนื้อเท่าพ่อปาน เห็นไหมครับ เก่ากว่าแบบนี้ นี่รุ่นราวใกล้เคียงกัน อันนี้ที่หลัง ใช้ความเก่าในการแยกก่อน พอใช้ความเก่าในการแยกได้เก่าคือแท้ ถ้า25 ศตวรรษ คุณหลับตาคิดดิ25 ศตวรรษเนื้อนี้ไหม เนื้อนี้แหละ จะเม็ดแร่จะเม็ดอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับเก่าก่อนมีไม่มีได้ไม่เป็นไร มีมากมีน้อยได้ไม่เป็นไร อ้าวอย่างนี้แท้ไหม อันนี้คือองค์ที่ต้องสงสัยแท้ไหม แท้ และ เข้ากับข้างล่างหรือเข้ากับตรงกลาง นี่ เห็นไหมครับเข้ากับช่วงตรงกลาง แล้วเนื้อแบบนี้ก็จะคล้ายกับอะไร ก็จะคล้ายกับพระพ่อโหน่งของมาดัน ใช่ดูที่ความเก่าก็คือแบบนี้ ถ้าแปลงร่างเป็นปู่บุญก็แท้เลยแปลงร่างเป็นพ่อโหน่งก็แท้เลย ง่ายไหม ง่าย อ่ะ จบเรื่องเนื้อดินยัง มันแค่นี้จริงๆผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้มากกว่านี้เพราะแค่นี้จริงๆครับ อ่ะอันนี้ แท้ไหม เข้ากับข้างล่าง หรือเข้ากับข้างบน เห็นไหมคำตอบเข้ากับข้างล่าง นี่ไง ก็ไม่ทันพ่อปานไง ใช่ไหมครับถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูพระ คุณจะได้ใน5 วินาทีแรกเลยว่า น่าจะถึงยุคหรือไม่ถึงยุค เนี่ยตอบได้หมดเลยถ้าใช้ความเก่าในการดูคุณตอบได้ยังไม่ถึง5 วิเลย ง่ายไหม ง่ายไหม แค่นี้แหละครับ ด้วยทฤษฎีของอาจารย์โอ๊ตทำให้ผมดูว่าเป็นจริงๆก็จริงๆพระเครื่องดูแค่นี้จริงๆก็หลักการเดียวกับเวลาคุณดูของเก่าอะครับ พระเครื่องก็คือของเก่าไหมล่ะ เวลาคุณเล่นสแตมเก่าเวลาคุณเล่นตู้เก่าเวลาคุณเล่นชามกระเบื้องเก่าอ่ะเขาไม่มีพิมพ์เขาใช้อะไรดูเขาใช้ความเก่าใช่ไหม แค่นั้นเอง ถ้าเราเล่นที่พิมพ์ ใครเป็นคนกำหนดแล้วว่ามีกี่พิมพ์ กำหนดไม่ได้นะเพราะคนกำหนดเกิดไม่ทัน ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราใช้ความเก่าในการดูพระเราจะเล่นพระได้ ทุกพิมพ์ ถ้าเล่นตามนะตำหนิคุณก็จะไปตัดไอพิมพ์ที่ไม่เคยเห็นออก แต่ไม่เคยเห็นแต่เก่าอ่ะ ใช่ปะล่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหม นี่ อ้าวมา จัดทุกยุคมาศึกษาหน่อย วิธีการศึกษาแบบนี้จะทำให้ดูพระเป็นเร็ว นะครับ ไปเอาเซต ที่แบบว่าทุกยุคไปนั่งส่องที่บ้าน อย่างเงี้ยจะเป็นเร็วแน่นอน วันนี้มารอพ่อปาน นะครับ อ้าวมีคอมเมนต์อะไรอีกใช่ครับ
ถ้าไม่เห็นบ่อยแล้วจะมีสังเกตตรงไหนครับ
ก็ต้องเห็นให้บ่อย ไม่ยากครับ คือผมต้องบอกว่า อย่างผมเนี่ย
มีองค์ครูไว้สักองค์
คุณดูพระ ในบ้านผมสิ ทำไมผมจึง มีพระอยู่หน้าโต๊ะเยอะ เพราะเวลาคุณอยากรู้อะไรอ่ะ ผมได้หยิบมาให้คุณดูได้แบบเนี้ย นะฮะการจะเก่งจากการดูคือต้องดูให้เยอะ เห็นป่ะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกอ่ะก็ต้องไปส่องนกเห็นนกให้หลากหลาย ชนิดหลากหลายพันธุ์ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนก็แล้วแต่ต้องเห็นให้เยอะทั้งนั้นครับ ทุกวันนี้ฟังอย่างเดียว ไม่ได้
เรื่องรูปถ่ายบ้างก็ดีไหมครับ
ฮะ
เรื่องรูปยังไม่เคยสอนนะ
ผมมีคลิปไว้แล้วเรื่องรูปถ่ายมีแล้ว
ต้องจำความเก่าให้หมด
จริงๆผมมีไว้หมดแล้วนะพี่ลองไป search ในช่องสันขวานดูผมมีไว้ให้หมดแล้วมีให้ทุกอย่างเลย นะครับมีให้ทุกอย่างเลย อ้าว ถ้าไม่เห็นบ่อยอ่ะโอเคต้องเห็นให้เยอะ แล้วคำว่าเห็นเยอะเห็นพระแท้ที่ไม่เล่นก็ได้ให้เป็นพระเก่า ง่ายเลย เห็นพระแท้ที่ไม่เล่นให้เป็นพระเก่าไว้ง่ายเลย เพราะถ้าสร้างที่เดียวกันยุคเดียวกันจะองค์ละแสนหรือองค์ละ300วิธีการดูเหมือนกัน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR